สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่กับช่องพรานหมีครับวันนี้ จะพาไปยิงปลาครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าบ้านผมน้ำท่วมครับจังหวัดระยอง หมายก็น่าจะเป็นหมายน้ำท่วมแล้วครับ เดี๋ยวลองไปลุ้นดูด้วยกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า เอาแค่ว่าทางมันจะข้ามไปตรงอ่างได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับเดี๋ยวลองไปลุ้นดูกัน จะถึงแล้วครับ ไปครับอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับผม อู้อู้ตกหลุม ครับท่านผู้ชมดูทางข้ามครับ โหน้ำมันจะไปได้หรือเปล่า ดูครับ ดูครับสภาพเดี๋ยวอ้อมไปอีกทางครับ เดี๋ยวอ้อมไปอีกทางครับ ไปครับเสียเวลาแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่หมายอีกคนนะครับ ดูครับสภาพน้ำโอ้โหได้ขึ้นเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหรือเปล่า ติดตามลุ้นลุ้นด้วยกันครับ ตามร่องปาล์มเก่าๆครับโอ้โหน้ำได้ขึ้นมาเยอะเลยครับจนจะเสมอขอบอยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าลุ้นดูครับอย่าลืมกดติดตามช่องพรานหมีกันด้วยนะครับ ไปครับลุ้นดูกัน จริงๆนะครับไม่รู้โดนหรือเปล่า อุ้ยโดนโดนโดน อ๋อ เปิดกล้องไม่ทันเลยครับมันขึ้น ไกลเกินสองรอบแล้วครับเนี่ยไม่รู้ปลาอะไรครับ อืมไผ่ แปลกเลยครับ โอ้ได้ลงไปเอาอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ผมไม่กล้าดึงครับกลัวเนื้อมันหลุดไม่รู้ไอ้ช่อนหรือปลาชะโดครับเห็นดำๆอยู่ใต้น้ำ ไปครับเดี๋ยวลงไปเอากันดีกว่า ฝนมาแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวผมพาลงไปเอาปลาเลยครับผม ครับท่านผู้ชมครับเปียกหมดเลยครับ นี่ครับตัวปลาเราเมื่อกี้บันดงบันได <laughs> ล้มหมดเลยครับฝนตกแรงมากเป็นปลาช่อนครับผมที่แรกคิดว่าแต่ปลาชะโด ดูครับเกือบผิดโดนนี่ครับ ออกฝั่งนี้ เลยท่านผู้ชมเลยไม่เห็นช็อตยิงเลยครับผม อย่าลืมนะครับกดติดตามกันเยอะเปียกหมดครับดีนะได้ขนำ เนี่ยครับขนำเขาขนำที่เขา ทำไว้บังเครื่องเขาไว้ ได้เป็นที่พัก รถเอาเข้ามาไหมครับรถจอดอยู่นู่นเลยครับอยู่ไกลมากเลยเดินแบกบันไดเข้ามาครับ น้ำมันท่วมครับเข้ามาติดแน่ เดี๋ยวรอดูฝนนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนมันจะหยุดหรือว่ามันจะยังไง ถ้าเกิดว่าฝนหยุดเดี๋ยวผมพาไปนั่งต่อครับ ไปลุ้นด้วยกันต่อดูติดใจปลาตัวนี้ครับอ้วนนะครับปลาช่อน สองโลแล้วมั้งเนี่ยผมคิดว่านะด้วยสายตาอ้วนจริงๆครับดู โหนึกว่าตะปลาชะโดครับเห็นมันขึ้นมาสองหน อย่างว่าถ่ายคนเดียวถ่ายยากเลยครับถ่ายลำบากเพราะว่า เอากล้องตั้งไว้กับขาบันไดครับลมพัดมาล้ม <laughs> ล้มหมดเลยครับไปครับเดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันต่อ ฝนได้หยุดตกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดูน้ำดิครับสภาพน้ำ โหขุ่นครับ น้ำมันไหลลงตามร่องครับผม เดี๋ยวลองลุ้นดูครับเผื่อมีตัว กระสูบป่ะ ผมเห็นเหมือนกระสูบเลยครับ ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ถูก โอ้ ปลากระสูบครับยิงไม่โดน โดนครับ ยิงกระสูบน้อยเมื่อกี้ผิด เอานี่ก็กระสูบเหมือนกันนะเอาผมนึกว่าปลานิลที่แรก เอากระสูบเหมือนกันครับ โอ้มันก็ไม่น้อยนี่ไซส์ดีอยู่ครับ มันมองยากครับมันน้ำมันขุ่นอย่างว่า เดี๋ยวลงไปเอาครับเดี๋ยว เนื้อขาด ตกแรงมากครับเมื่อกี้ ทางที่ผมมาเนี่ยสงสัยจะท่วมอีกแล้วมั้งเนี่ย กระสูบกระสูบ อย่างนี้ยังมีตัวยิง นี่ นี่ครับ ปลากระสูบ แดดกำลังออกครับ ไอช่อนเราตายยังไม่รู้นี่ ยังไม่ตายครับ อ้วนดีจริงๆ ไปครับชมกันต่อ ไม่เจอตัวเลยครับท่านผู้ชม น้ำมันขุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันใสผมว่าจะมีตัวอยู่ครับแบบนี้ เดี๋ยวต้องรอน้ำใสครับเดี๋ยวเราย้ายหมายดีกว่าครับ ไปเรื่อยๆ ยิงปลากระสูบสองทีก็ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีครับ ไปครับเดี๋ยวย้ายหมายกัน เดี๋ยวไปเจอกันหมายหน้าเลยครับเผื่อมีตัวดูน้ำครับขุ่นมากเลย ฝนมันเพิ่งหยุดตกเนาะ ตกทุกวัน <laughs> บ้านผม ไปครับย้ายหมายดีกว่า ท่านผู้ชม ผมเห็นปลานิล มันวิ่งเลาะๆหญ้าครับมันมากินหญ้าข้างฝั่ง เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ว่ามันจะได้ยิงมันหรือเปล่าน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมครับ โดนครับ โดนครับ ลูกดอกติดครับเดี๋ยวลงไปเอาดีกว่าเดี๋ยวเนื้อขาด ไปครับเดี๋ยวลงไปเอาปลากันครับไปเอาปลากันดีกว่า มันมากินหญ้า น้ำท่วมใหม่ๆเนี่ยครับ ติดอะไร อู้ตัวใหญ่นี่ อุ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับ ไหนลูกดอก ยิงปลาช่อนก็ได้ลงน้ำปลานิลก็ได้ลงน้ำ ตัวใหญ่อยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ไปครับดูกันต่อ ครับได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม สรุปได้สามตัวครับสามสามชนิดสามอย่าง ไอตัวนี้ก็ได้ลงไปเอา ไอตัวนี้ก็ได้ลงไปเอามีตัวนี้ครับไม่ได้ลงไปเอา ก็ถือว่าปลาหมายน้ำท่วมก็โอเคอยู่นะครับเนี่ยติดใจแต่ตัวนี้แหละครับใหญ่ดีจริงๆครับปลาช่อนยังไม่ตายเลยนะครับนี่ ดูครับแผล โดนหาง เห็นที่แรกคิดว่าปลาชะโดครับท่านผู้ชมเลยไม่เห็นช็อตยิงเลย อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องพรานหมีด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะพาไปยิงไอ้ตรงร่องปาล์มนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดน้ำมันใสมันน่าจะมีตัวครับผม เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ ก็จะจบเพียงเท่านี้แล้วครับลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับผม บ๊ายบาย